สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับรีวิว Isuzu สักคันวันนี้ ตัวนี้เป็น D-Max นะครับ2020 นะใช้ได้เรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้ก็ตั้งแต่ 2020 นะครับ จนถึง 2024 ตอนนี้นะฮะก็ใกล้ 25 แล้ว หุ้มเบาะ มาที่ร้านนี่ทำหุ้มเบาะเบาะแคปแล้วก็ปูพื้น นี่ทำเสร็จแล้วนะครับลูกค้าก็ชอบสีน้ำเงินนะแล้วก็ข้างในก็สีดำเพื่อให้เข้ากับคอนโซลหน้าก็เลยเอาเล่นเป็นสีน้ำเงินดำนะครับนี่คือชุดสวมหุ้มเบาะแบบสวมนะครับสวมทับของเดิมนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับชัดเจนนะครับนี่ช้าๆเดินให้ดูแนวตะเข็บดูวิธีการเย็บนะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมแต่เป็นงานของคาร์ไบโปรดักต์นะครับนี่ของทางร้านเรานะฮะนี่งานเนียนๆแบบนี้นะฮะหนึ่งเดียวนะฮะ หมอนดูนะครับเราทำเป็นตะเข็บคู่วิ่งอย่างนี้นี่เห็นไหมครับนี่ส่วนของหมอน นะฉะนั้นเราออกแบบงานสวมเนี่ยเพื่อให้กระชับมากที่สุดแต่ในการหุ้มเบาะแบบสวมเนี่ยมันก็ไม่สามารถตึง 100% นี้ได้เพราะว่าเราไม่ได้ยึดติดนะครับแต่เราเป็นแค่งานสวมแต่เราทำงานสวมตัดใหม่ให้เข้ารูปนะงานจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหนังที่เราใช้เนี่ยเป็นหนังลามิเนตนะครับ คำว่าลามิเนตคือการประกบกันด้วยความร้อนนะฮะและก็มีฟองน้ำหน้าสัมผัสด้านหน้า แล้วก็จะมีผ้าทีคอร์ดด้านหลังรวมทั้งหมด3ชั้นนะครับนี่นะครับเป็นยังไงนะหนายังไงนะฮะหนังหนา1มิลอย่างนี้แล้วก็มีฟองน้ำ5มิลข้างในแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดผ้าทีคอร์ดก็คือผ้าที่เป็นตะข่ายรับแรงซับเนี่ยนะครับนี่อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วถ้าผ้าด้านหน้าสัมผัสเนี่ยนะฮะเราใส่ผ้าทีคอร์ดนะและฟองน้ำและลามิเนตเคลือบกันทั้งหมด3ชั้นเนี่ยนะฮะทำให้รับแรงซับได้รับแรงซับคืออะไรก็คือคนนั่งเนี่ยนะฮะน้ำหนักตัวแต่ละคนไม่เท่ากันและรถเนี่ยนะวิ่งก็มีการที่จะสะเทือนแล้วก็ยุบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราใช้ หนังไม่ดีคุณภาพไม่ดีก็จะปีกแตกข้างๆนี้นะครับแต่ถ้าทำวิธีการนี้อยู่ได้หลายปีครับเราเลยกล้ารับประกันปีกแตกให้ถึง3ปีเต็มนะครับ เรารับประกันปีแตกให้เราใช้ด้ายไนล่อนเนี่ยเย็บนะครับนี่เบอร์ใหญ่ๆอย่างนี้ด้ายไนล่อนนี่ทำหน้าที่นะฮะเย็บเบาะโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ด้ายเย็บผ้าถ้าเย็บผ้าเขาเรียกว่าผ้าด้ายสปันนะครับงานเนียนๆอย่างนี้นะครับด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานู่นนะฮะจุดสังเกตของร้านเราก็คือจะมีเครื่องหมายโลโก้ CAR นะฮะสีแดงอยู่โน่นเลยนะฮะทุกคันนะครับนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับงานของคาร์ไบโปรดักต์นะครับมาดูเบาะแคปกัน เบาะแคปเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปเนี่ยฮะเราปรับมุมองศาให้เอียงนะฮะเหมือนเราขับรถนะครับหลังเอียงกับหลังตรงนะฮะหลังเอียงก็จะนั่งสบายกว่านะครับอันนี้ผมพูดคำนี้ลงไปเนี่ยนะ ท่านเจ้าของรถนะที่ใช้อยู่เนี่ยคงเข้าใจดีนะครับลองปรับเบาะให้หลังตรงแล้วขับเลยครับขับได้เหมือนกันนั่งได้เหมือนกันแต่ถ้าให้สบายก็คือปรับมุมเอียงที่พอเหมาะสมกับหลักสรีระเราแต่ในพื้นที่แคปเนี่ยพื้นที่มันจำกัดนะครับถ้าเราปรับเอียงเยอะข้างนี้ก็ต้องนั่งเยอะนะครับติดคอนโซลตัวนี้ได้นะฮะเราก็เลยเอาค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยก็คือยังไงในการใช้รถกระบะพ่อขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงอยู่ที่165ลงมาเนี่ยก็นั่งสบายๆแต่ถ้าสูงก็อาจจะแคบนิดนึงนะครับเราก็พูดกันตามจริงนะเพราะเราไม่สามารถขยายแคบออกมาได้นะครับเราก็เลยหาจุดที่มันเหมาะสมคือมุมเอียงนะครับให้สัมพันธ์กับของตัวนั่งอ่ะตัวนั่งเป็นยังไงล่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมฮะเราออกแบบมาให้เป็นมุม curve เพื่อรับใต้น่องคืออย่างนี้นะครับโดยหลักการเห็นไหมครับเนี่ยของเบาะรถยนต์ที่เป็นโรงงานประกอบรถมาเขาก็ออกแบบมาเป็นมุม curve นะครับของเราก็ออกมาเป็นมุม curve ที่จะให้รับใต้น่องนะครับแต่เรายื่นออกมาเยอะไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับนี่นะฮะเบาะแคปฟองน้ำฉีดนะครับ แยกส่วนสองข้างซ้ายขวาข้างในมีโครงเหล็กนะโครงเหล็กยังไงดูนี่ครับนี่ฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ครับ เหลืองๆแบบนี้มีโครงเหล็กอย่างนี้นะฮะนี่โครงเหล็กให้เห็นไหมครับนี่ข้างในจะมีโครงเหล็กอย่างนี้เลยเป็นตัวยึดฟองน้ำฟองน้ำฉีดไม่ใช่ฟองน้ำอัดไม่ใช่ฟองน้ำยุ่ยๆธรรมดามาตัดแปะไม่ใช่นะครับขึ้นโมมาเลยนะครับขึ้นโมคือฉีดออกมาเลยนะฮะจากโรงงานเหมือนทำเบาะรถยนต์เลยนี่คือชิ้นส่วนงานนะครับจะมีโครงเหล็กนู่นข้างในนั่นนะเป็นตัวล็อกน็อตสองข้างซ้ายขวาแล้วก็แยกตัวนั่งสองส่วนซ้ายขวาเวลาเราเปิดเอาเครื่องมือก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับเปิดนี่ผมให้น้องก็เปิดให้ดูนะครับ เปิดเอาเครื่องมือก็ยังง่ายๆอย่างนี้นะฝืนนิดนึงนะใช้แรงยกนิดนึงครับประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดเอาเครื่องมือ นี่อย่างนี้ข้างหลังเราทำนี่เป็นบานพับ2อันแล้วก็ปิดงับลงไปอย่างนี้นะครับนี่ นะ ช่างขึ้นลองนั่งให้ดูนะครับนี่ผมวางตำแหน่งแมทในการนั่งนะครับให้ดูนะครับว่าจุดที่มันเหมาะสมคือยังไง ความสูงเท่าไหร่ครับ
165
165ดูตรงเข่านี่นะ พอดีพอดีนะครับมาลองนั่งฝั่งนี้ดูนะครับฝั่งนี้นะครับผมก็เลื่อนตัวนี้เดินหน้าไปนิดนึงให้มันได้สัดส่วนนะครับนี่นะครับ ช่วงนี้เลยกว้างเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเราก็สามารถตัวนี้กลับมาได้นะครับตรงนี้ก็จะกว้างขึ้นกันแล้วแต่ว่าจังหวะของการนั่งหรือการจะปรับเอียงนอนแล้วแต่การใช้งานนะครับนี่แล้วก็ปูพื้นนะครับปูพื้นของเรานี่เป็นตัวเกรด A นะครับเกรด A คืออะไรนะฮะคือหนังตัวนี้หนาเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับนี่คือตัวเดียวกันแต่ถ้าบางคนนะฮะหรือบางเจ้าบางยี่ห้อเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นตัวบางพอตัวบางลูกค้าดูไอ้สีเหมือนกันเย็บตาข่ายอย่างนี้เหมือนกันราคาถูกกว่าเขาก็ไปเลือกตรงถูกแต่ความหมายความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับหนังตัวนี้ถ้าเป็นเกรดเดียวกับตัวทำเบาะนี่นะฮะเขาเรียกว่าหนัง PVC ไม่ใช่หนัง PU ถ้าหนัง PU ก็ใช้ไปก็จะเป็นขุยขุยขุยแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับเป็นหนังตัวเกรด A หนา 1 มิลนะฮะแล้วก็มีฟองน้ำมี XPE ด้วยรวมแล้ว 13 มิลนะฮะทำไมเราใส่ฟองน้ำเพราะต้องการให้ความ soft เนี่ยแบบพอดีพอดีนะฮะนุ่มๆเท้านะครับนี่แล้วเราก็จะตัดลงแนวเบาะแคปให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะใส่เบาะแคปปุ๊บเราก็ตัดลงแนวเราเป็นโรงงานเย็บเองอยู่ที่นี่เลยนะครับ และ ความเรียบร้อยของงานดูครับดูนี่ ผมซูมให้ดูข้างล่างเลยนะครับนี่แล้วก็ดูข้างๆเลยนี่งานจริงๆคันต่อคันนะครับการเก็บงานของเราดูนะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะนี่ไม่ใช่แต่ง ให้ภาพสวยมุมไม่ใช่นะครับนี่เราเอางานดิบๆให้เห็นเลยนี่ข้างๆก็ทำเป็นกระเป๋านะครับสองข้างนี่นะครับนะแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับเปิดนี่ ยกมาถอดล้างสะบัดออกมาได้เลยนะครับอันนี้เสริมเส้นใยเส้นใยก็เลือกสีได้ไม่ยาวเป็นสีดำสีลายสีเขียวๆนะครับให้น้องเปิดให้ดูนะครับนี่สามารถที่จะถอดออกมาเป็นกิ๊บน็อกนี่อย่างนี้ นี่ครับแล้วก็เอาออกมาถอดมาล้าง นะถ้าตรงในบริเวณนี้นะครับเลอะก็ผ้าชุบน้ำเช็ดนะเครื่องดูดฝุ่นดูดเราก็ไม่จำเป็นต้องถอดออกมาแล้วเพราะว่าน้ำจะไม่ซึมลงไปข้างล่างแล้วถ้าจะมีหกบ้างก็คือถ้าหกขึ้นมาก็ลงข้างนี้นี่คือโดยธรรมชาตินะครับตรงนี้เป็นเกรด A นะครับตัวหนานี่นะฮะนี่เกรด A ตัวหนาทนทนคืออย่างนี้เลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกิ๊กล็อกนะครับ ก็ใส่กลับคืนอย่างเดิมนะครับนี่ก็ให้ลงกริปเลยนะครับนี่อย่างนี้ นี่เลยนี่นะครับ สวยๆ เรียบร้อยเป็นชุดนะครับงานของทางร้านนะครับเรารับประกันให้นะฮะมาที่ร้านก็เลือกสีก็รอรับกันได้เลยนะครับร้านอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9จอดรถสะดวกสบายเป็นลานจอดรถของเราเองนะครับเป็นอาคารบ้านหลังใหญ่ๆตึก3ชั้นนะครับนี่ผมถ่ายให้ดู360องศาเลยนะครับมีห้องพนักงานให้เรียบร้อยอยู่ที่นี่นะครับเย็บกันอยู่ที่นี่ นะครับนี่คือทางบริษัทเรา ทำงานหุ้มเบาะรถยนต์อยู่ในวงการนี้มามากกว่า30ปีเข้าใจความรู้สึกการคุ้มค่ากับเงินที่เสียให้กับลูกค้าดีที่สุดนะครับเรามั่นใจว่าเรา คุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียแน่นอนนะครับผมร้านอยู่ที่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับหรือว่า Line แอดนะครับ มีแอดนำหน้า CAR99 CAR99 ติดต่อมาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ